พี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคน โอ้ แบบบ่ใส่รถเลยเนาะ
ประหยัดน้ำมัน
<laughs>
ช่วงนี้น้ำมันแพง
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนลอยลอยเบิ่งน้องนั่น
น้ำมันแพงน้ำมันแพงช่วงนี้
มันแพง
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง
เด้อดาน เอาว่างสลุดอันเอาไว้พออีกหน่อย
อันนี้นะ
เออว่างสลุดสเก็ตบอลเขานะ
บอลหมดเนี่ย
เออ
ดีเด้อ
อืม
สเก็ต
สบายดีพี่น้อง
เบิดจากลังแล้วน้ำเคียงเออน้ำอันเป๊ปซี่อิหยังก็น้ำมันหยังก็น้ำอัน หัวเสือน่ะเบิดจากลัง
เดี๋ยวก็ขาด
เรือก็ขาดน่ะ
เบิดลังกูปวด
อืม
เก็ดกูปวด
เจ็ดตัว นี่ก็ไว้นี่แล้ววะเนาะ
เออว่าเฮียงกันนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไว้ส่งกัน
เป็นได้พันดีอยู่บ่
ไปพี่น้อง
บ่ได้ฟันอีสังเลย
ว่ามา โอ
บ่ดาวนอน้ชั่วเดียวเลยว่าซั่นชั่วสาวเดียว
ยอุตส่าห์ว่าสิออกไปถามเลขอยู่เลยน่ะ
สาวเดียวแจ้งคนรู้
น้ำก็บ่ได้พันติ
บ่มีไฟฟันหยัง
โอ
นอน้ ม่วนนอนรับ
นอนม่วน
คันบักเนื้อมันเว้าเป็นยังว่ามันสิพัน
ถาม ถามบ่เนื้อน้อยกันหมาหมา ช่วยอะไร
แม่นสาดเนาะซุ
ไม่สิเปลว่าได้เนาะ
แล้วก็ศูนย์ศูนย์ตัวนั้นแหละบ่มีไฟฟันอีหยัง
เออ <laughs> 00รับพันดีเนาะ มาส่งเตียง
เป็นเตียง
เตียงทรงทางน้ำแข็ง
อ่า อ่าไป
มาเมื่อนั้นไฟดับสร้างบ่มีงานให้สร้างเฮ็ด
ให้สร้างเฮ็ดแป้งกัน
บ่รถ
แนวนั่งรถ
อ้าวเจ้าเออไพ่ดับยังว่านี่นะ
ไฟดับเนาะ
จิบหายแล้วแบตก็เบิดบาดนี่
ลุง แบตกระเบิดอ้าวพัดลม
อ้าว จากนั้นพัดลมมันสิเข้ายังได้หานะ
ลุงเขาเฮ็ดวัดบ่ได้เลย
ทาสีลูกชายเขา
โอ้โห
กินห่วยๆมา
เออกินห่วยๆมาลูกชายเขาไปเปลี่ยนมื้อนี้เปลี่ยนกัน อืม จอมแสบกะไปไป
ครับก่อน
คำคูณคำคูณละบาทนี่ โอ้ยป้านนี่จังสิเห่าโอ้ย
ตู้มันก็บ่ยายเบิ่งอยู่ดอก
ตู้กับตู้ตาย <coughs> ร้อยอย่าให้น้องแล่นโอ้ย แบตกระเบิดพี่น้องเอ้ยเหลือแบต 30% ไพ่ก็มาดับตะกี้ว่าสิลงไปอ่ะนะพี่น้องล่าสุดแจ้งข่าวเนาะ น้องต้นได้ลูกแล้วพี่น้องได้ผู้หญิงเนาะ3 โล 4พี่น้องได้แต่คืนวันที่ คืนวันใดเนาะได้ 2-3 คืนแหละไปได้อยู่ไทยพุ่นแหละพี่น้อง สวัสดีเด้อพี่น้องอู้หน้าตาพี่น้องบ่อยากสิให้เบิ่งเลย
แม่เอาไก่จักแม่ได้น้ำข้าวตอนไหน
แม่ใหญ่มาถิ่มไว้พี่น้องขึ้นไปแกงหน่อไม้ อยู่บ้านสีเขียวเบิดนมเต้าหนึ่งแล้วเนี่ย โผู้ทงนม กี้ว่าสิลงกับเจดำพอดีโทรไปผัดยังอยู่ไทยอยู่พี่น้องยังบ่ได้มาพังเบิ่งมื้อนี้ตอนบ่ายๆเพิ่นว่าสิมาน้องต้นสิโทรมาบอกน้องแคทเนาะ มาสบายดีป่าลุงพี่พาน้องลงมาสบายดีป่าลุงพี่ มาห้ามสิไปเบิ่งบ่ลูกอัน ลูกไอ้ต้นไปบ่ ไปบ่ไปเบิ่งลูกไอ้ต้นบ่
ไง
อีตุ้งนางลูกมันอีตุกดุยอีดุกดุย
ลูกมันน่ะชื่อว่ากุ้งนาง
เออไผซื้อให้นะ
ไปดำกับเฮา
โอ้พี่น้องลูกชายลูกสาวบ่าวต้นพี่น้องลูกสาวน้องต้นชื่อกุ้งนางอีลุงบ่ อีลุงแล้วก็อีกุ้งนางต้องซื้อของพ่อล่ะว่า น้องต้นแล้วก็น้องอะไรน้องแต้ม
ต้นแต่มันบ่คือมันคือชื่อผู้ชาย
<laughs> น้องต้นอะไรอิหยังซะ
ต้นแล้วก็แต่
แก้มนะพี่น้องเอ้ยบุ้ยกระดุย
ต้นแล้วก็แก้ว
อ่ะ
ต่อต้นต่อแก้ว
โอ้ยเอาไปเวียนตุกน้ำนะไปเวียนให้แม่หัวเทียงพอ
มามา
คือเพิ่นมาส่งทางน้ำแข็งกับเขียงพี่น้องเพิ่นมาเอาแต่มื้อพอ เขียงยายมั่งพี่น้องเอ้ยมูลมั่งสังขยะ ตัดไว้ให้ลูก
ไว้นี่
อ้าวมึงนู่นน้องสิตกนะลอย หิวเอาตุกน้ำนะหิวเอา อุ้ย ไปไปน้องอย่าขี่ก็ให้น้องขี่ ไปได้อยู่ไทยพี่น้องเฮ็ดใบแจ้งเกิดอยู่ไทยเนาะเป็นเด็กทั้งไทยทั้งลาวบ่หรือจังใดบ่ฮู้พี่น้อง ก็เพิ่นก็ทาสีสแลกใส่หน้าต่างยังบ่แล้วเพราะว่าทาบางหันน่ะเป็นไข้ก่อน เซาไข้แล้วก็ต่องานวัดเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกรวมเลย <coughs> กลิ่นสีหุยๆมาอยู่ <coughs> ไฟก็ดับ โอ้ มาถูหญ้าปะลุงเบียไว้ไว้ไว้ ถูคันอยากขี่ละถู ถู โอ้ยตาดำๆบอกเลขน้ำคันอยากขี่คันจะบ่ได้ขี่ ออกหยัง ออกหยัง เจ็ด <laughs> เบิดปี เจ็ดเบิดปีมานี่สะอาดไก่เอ้ย เบิ่งบ่มือตอนบ่ายกับมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อพี่น้องสิชวนเจ๊ดำลงไปใหม่ แน่ ไปทาฮอดไสล่ะ คือเห็นแต่ปลูกสี บ่ลอย พอโอ้น้องสิรถสิล่มฮะ พอมึงทาฮอดไสละสีน่ะ เห็นแต่สีสแลก ทาสีสองมื้อสามมื้อไข่แตก มาหยุดแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกร่วมต่อ ยังร่วมต่อ บ่เรียบร่วมเวียกร่วมบ่ทันแล้วให้ลูกชายเข้ามื้อนี้ เหม็นเด้ หอมเด้บ่แม่นเหม็นหอมหอมหอม ทารอบนอกก่อนพี่น้องจังทารอบในเนาะรอบในน่ะบ่ทันทา นี่แหละพี่น้องเสื้อผ้ากะตากยายไว้อยู่นอกยามฝนตกก็แล่นตาตี่แล้วบัดนี้เก็บ ตีหนึ่งเที่ยงคืนก็แม่นลุกมาเก็บ บ่มีหมอนไว้ ใช่ลูกอีดำไปไส ดำไปไส หึ ไก่เอ้ย กับนายคามน่ะเบิดเท่านั้น
ขี้แบ้อันนี้นะมันบ่แม่นในคำ
ดาดา
ขี้แบ้
เรียกปากมาไก่ให้ได้ด้า มึงดูนะสิเก็บนายคามพี่น้อง
ขี้แบ้ขี้แบ้เอะเอะเอะ
หำ อย่ามากแล้วก็หำไปเลยเล่นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูช่างมึงด้วยกูช่างมึงด้วย
ขี้แบ้
เลียปากมันได้เลียปากมันเลียปากมัน อย่าน้องจิหัวสิถือขี้ดินนะลูก
เอ้าก็มันบ่ลูกนี่
ลูกบักด้าสิขึ้นแล้วนะเอา กับอีมีหน้ามือน่ะกะจักแม่นอีหยังเอาโลด เอามึงเอา จัดการมันได้ผู้จัดการบักกันไก่ท้องผู้
พี่
จัดการมันมันจะเก็บอะไรกันได้บักขามน่ะ ผู้ชุบเพิ่นเอารถไถเพิ่นได้มาส่งเตียงบ่าวบอย
ว้าว
แล้วก็เคียงเฮาทางน้ำแข็งเฮา
ขี้แบ้ขี้แบ้ ขี้แบ้ มันสิลงคอ
อย่ามันนะรอให้มันเก็บโลด ไปเก็บเอาใหม่ไปเก็บเอาใหม่หลายอยู่พู
แม่น่ามาข้ามขัวมือนั่นได้ฉัน
หน่อยแม่ใหญ่มันก็เอาขึ้นเมื่อเลย เอาไว้นี่ แม่มันก็มาเฮ็ดวัดพี่น้องมาเฮ็ดเวียกร่วมนำกันพุ่นแหละ แหวะ จัดการมันได้จัดการมันได้ จัดการมาไก่ได้ บอกให้เจ๊ดำลงมานอนน้ำลานก็บ่ลงมา ตะกี้เพิ่นขึ้นมานอนหานสีเขียวแหละยามบ่อยู่ดีมีแฮงเพิ่นจังนอนอยู่เถียงนาเพิ่น ป่านนี้ลูกหลานมาหลายแต่ไทยเลยเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาพี่น้อง มีแต่มาเฮ็ดกิน เด็กน้อยเฮ็ดกินชั่วคราวกินแล้วก็ลงไปเถียงแล้วก็ลงมาเถียงเฮาเพิ่นนั่นกับพี่น้องจ้า
มันด่าว่าสว
FC ก็เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นมาติดตามใหม่เถียงนาเฮากับเพื่อนฮ้านบ่าวบอยใกล้กันพี่น้อง ฮ้องใส่กันเนาะเวลา มีเวียกกะฮ้องใส่กันแล้วก็ไปแล้วบัดนี้เถียงนาเจ๊ดำอยู่ลุ่มหัวฮ้านบ่าวบอยลงไปพู้นพี่น้อง อยู่ก้นหนองบ่าวบอยเนาะเถียงนาเจ๊ดำ จับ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  มื้อนี้มาเบิ่งความแสบของไก่ทองแม่ใหญ่มันมาถิ่มไว้พี่น้อง <laughs> แม่ใหญ่มาถิ่มไว้ให้เอื้อยเอา ถิ่มไว้ให้เอื้อยกฐินเอา ขึ้นไปเอากล้วยมาสู่น้องกินปะล่ะ มากล้วยอยู่ตู้เย็นน่ะ
เรื่องนี้
ไปเอากล้วยมาสู่น้องกินไป
เขาจะกินอยู่กล้วยอันนั้นกล้วยหอมน่ะ
โอ้ยจะงามแม่มันสิสุกผู้ยามดำนาผู้ กล้วยหอม3หวีสั่นๆน้อยๆอยู่ข้างห้องน้ำเลยพี่น้องอยู่ไปถากินมันอะไร ผม สภาพผมพี่น้องบ่ทันได้หวีผม ผมยังไม่ได้หวีค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยแม่ แน่ โอ้ย เอาก่อน
อ่ะ เอิ้นลอยดูหา ลอย ลอย เอิ้นดูหา <coughs> อุตส่าห์ว่าสิไปถามเอาเลขอยู่ นอนพัน นอนบ่พันหยังว่าซะ ตอนอยู่เฮือนเฮาอะ พอดีแทกพันเนาะ พันว่าได้จับปลา พันว่าได้ไปจับปลากับลุงเสี่ยวเพิ่นผู้หนึ่ง แล้วกับคนตายอีกผู้หนึ่งเนาะ ตายหว่างเดือนหลังนี่ พอดีมันออก 0220 นั่นเด้ คนตาย คันแปลเป็นกะจ้าย เสร็จโจรพี่น้องเอ้ย คนตายมันก็ศูนย์นะ ซุมเพิ่นก็ไปกันสองคนเนาะ เพิ่นแล้วก็ลุงเสี่ยวเท่านั้น จับปลานะ ไปซื้อเลขปลาพี่น้องเอ้ย เก็บภาพเพียงส่ำนี้พี่น้อง เว้าหลายยายห่าง อยู่พี่น้องเอ้ย บ่มีแม่มีพ่อก็ได้ อยู่นำเอื้อย งอมแงมงอมแงมอยู่นี่แหละนี่ จอยๆๆๆ แต่มีฮ่มม่วงพี่น้อง เย็น ฮ่มม่วงฮ่มพร้าว ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่าน ขอบใจญาติพี่น้องสู่ผู้สู่คน สำบายดี